วัสดีครับสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โคดนะครับ วันนี้มาหาน้องพร้อมทรัพย์นะครับอ่า
อ๋อเร็ว เรียกก่อนเร็ว
สวัสดีครับพร้อมทรัพย์
เอาสวัสดีครับผมสวยๆหน่อยครับผมเร็ว
สวัสดีครับลูก
ครับครับเร็วลุกยึดมา
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นี่ฮะนี่ฮะ
ครับผมเร็ว ครับสวยๆครับสวยๆครับผมเร็ว
ตอนนี้น้องพร้อมทรัพย์ของเรา
ครับ ยึดยึด
จะเป็นหนุ่มแล้วครับ จะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ
ยึดครับเป็นหนุ่มแล้วครับ
งายาวขึ้นแล้วนะครับ ก็มาเจอพ่อควานกำลัง
ทำความสะอาดครับ
ทำความสะอาดแล้วก็ปรับ
ครับ
พื้นที่นะครับ
โอ้
บริเวณ บ้านพักนะครับของน้องนะครับว่าฝนตกมาแล้วสามวันนะครับ สามวันติดเลยฝนตกหนักสลับเบานะครับ ก็ทำให้พื้นที่มันแฉะนะครับ มัน
เลยครับ
แฉะไปหมดเลยนะครับ
สถานที่ก็แคบครับผม
แล้วก็ต้องนี่นะครับ
คุณขับรถรอครับ
มา เอาทรายนะครับ มาปูไว้ให้น้องเขานะครับ
อย่าให้มันอย่าให้มันมาลงครับ
อย่าให้มันแฉะมันลื่นนะ
มันลื่นครับ
อย่าให้มันหมื่นนะครับ
ให้มันมือ
ให้มันหมื่น นี่ครับ ก็ตอนนี้ น้องโตขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับ ผู้ติดตามของเรานะครับ ที่ติดตามช่องของเรานะครับ อยากจะเห็น น้องพร้อมทรัพย์นะครับ ก็มาถ่ายคลิปให้หายคิดถึงกันแล้วนะครับ ตอนนี้น้องโตขึ้นเยอะเลยนะครับ โตขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็น้องพร้อมทรัพย์ก็มีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับ
พร้อมทรัพย์ พลายพร้อมทรัพย์
ครับ
นะครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญนะครับ
โอ้พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญที่วัดด้วยนะครับนอช่องของน้องก็จะไปถ่าอ่าไปไปไลฟ์สดนะครับผลไม้นะครับ
ที่วัด ครับผมที่วัดแจ้งสว่าง ครับ จะไปไลฟ์สดด้วยครับ
อาหารช้างสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์นะครับ
ครับสร้างสมทบทุนสร้างอุโบสถหลังใหม่ครับ
สร้างอุโบสถหลังใหม่เนาะ นี่นะฮะก็ ทำบุญด้วยกันนะครับ นี่ฮะน้องพร้อมทรัพย์ พอควานก็ทำน้องพร้อมทรัพย์ตอนนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
ก็สวัสดีก็เต้นก็นั่งลุกยืน
สวัสดี สวัสดีนั่งลุกยืนแล้วก็กิน
กิน
กินครับ กินนี่คือว่า เป็นท่าพิเศษอยู่แล้วครับ
หลายอย่าง
กินเนาะ กินนี่เป็นท่าพิเศษนะครับ
ครับกินท่าพิเศษครับหลายอย่างเฉพาะประเภทของกินนั้นก็ไม่เลือกครับ
เป็นท่า เป็นท่าพิเศษเลย <laughs> กินเนี่ยไม่เลือกเลยนะครับ
ไม่เลือกครับ แต่ยัง
ทางข้างบ้านพักของพร้อมทรัพย์ก็เป็น นี่ครับคฤหาสน์หลังใหม่ของน้อง
ครับของน้องเพชรพลอยครับเพชรพลอย
พลอย อ๋อน้องเพชรพลอยนะครับ เพชรพลอยนะครับ ตอนนี้ขึ้นโครงแล้วนะครับ
ขึ้นโครงแล้ว
ก่อนหน้านี้โครง เสามันเอียงนะครับมันพังน้องดึงเล่นนะครับ น้องดึง
ก็เอาขึ้นใหม่ครับนี่ขึ้น
ตอนนี้เอาขึ้นใหม่แล้วนะครับก็
ขึ้นใหม่
ทำเป็นคานบนนะครับยังไว้เดี๋ยวน้องดึงเดี๋ยวจะจะเอียงอีกนะครับ ก็ดึงไว้นะครับนี่ ส่วนน้องพร้อมทรัพย์เมื่อไหร่จะมีคฤหาสน์กับเขาลูก
ก็ให้ช่วยพี่ๆเขาเสร็จก่อนครับก็จะติดตามกัน
อ๋อ เป็นขั้นตอนช่วยๆกันเนาะนะครับก็
ช่วยกันครับ ก็ก็ว่า
ก็
จะทำให้
ก็ช่วยน้องพี่พลอย
ช่วยพี่ๆครับช่วยพี่ๆพลอย
พี่เพชรพี่เพชรพลอยก่อนนะครับ
พี่เพชรพลอยก่อน
พี่เพชรพลอยได้แล้วก็ค่อยมาเป็นน้องของ
ก็ ตามหลังก็ของน้องพร้อมทรัพย์ครับ
พร้อมทรัพย์ ครับผมโอเคครับช่วยกันอย่างนี้นะครับ
ก็พ่อท่านใดอยากจะสนับสนุนก็ขอเรียนเชิญด้วยนะครับ
ครับอ่าเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม
อ่าก็ถือว่าเราได้ช่วยช้างด้วยกันนะครับ ช้างตกงานตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วนะครับช้างตกงานเนาะ
โปรดติดตามด้วยนะครับก็ ครับ ครับตกงานก็ ร่วมจะถึงสามปีแล้วนะครับ
รวมจะถึงสามปีแล้วนะ
เฉพาะน้องพร้อมทรัพย์นะครับ
พร้อมทรัพย์เนี่ยสามปีแล้วตั้งแต่ผมมาถ่ายใหม่ๆนู่นนะครับ
ครับนู่นนะครับเพิ่งเกิดแรกเกิดใหม่เลยครับ
ถ่ายจน ไม่ได้ติดตามน้องนะครับจน เอฟ ซี บางท่านนะครับท่านที่ติดตามช่องของเราก็บางท่านก็ทยอย <laughs> ทยอยทยอยยกเลิกการติดตามของเราหมดแล้วนะครับอ่าไม่เป็นไรครับก็สำหรับท่านใดที่
แรกๆก็
นะครับอยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้เราก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับช่อง พร้อมทรัพย์ แล้วก็ช่องสมชายมาดีนะครับก็ได้นะครับอ่าตอนนี้พอควานก็ไปเอาหญ้าให้แล้ว อ้อยนะครับอ้อย นะครับไปเอาอ้อยตัดอ้อยมาให้แล้วนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ ข้างบ้านนะครับในยามฝนตกนะครับ แฉะ เฉะแฉะไปหมดเลยนะครับ
แตะก็แตะครับโอ้ยแตะมากๆเลย
อีหนูก็นั่งรออยู่นู่น
ตอนนี้ก็น้องพร้อมทรัพย์ก็จะขายอาหาร ออนไลน์เหมือนเดิม
อ๋อก็ขายอาหารออนไลน์เหมือนเดิมเนาะ
คุณครับผมก่อนขอบคุณครับครับผมนี่
นี่ครับ
มาสวยก่อน ครับอ้าว
นี่ครับมา
กินสองต้นเลย
ถ่ายแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะมาแต่เช้า ก็ไม่เช้าสิ
ไม่ใช่กว่า
<laughs> พอดีอากาศมันครึ้มๆนะครับก็เหมือนเช้า
ฝนฟ้า
ฝนฝนตกตอนเช้าด้วยนะครับตอนเช้าก็ฝนตก
ก็ เช้า
นะครับ ฝนตก นะครับตกมาแล้วสามวันนะสามวันสี่วันนี้แหละ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็เพชรพลอยเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละครับ
อ๋อแล้วก็มีตรงนี้ก็จะมีพี่เพชร กับ
เพชรพลอยก็จะมาอยู่รวมกันตรงนี้แหละ
พี่พลอยนะครับก็จะมา มารวมกันตรงนี้นะครับ
ครับมารวมกันตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็จะขาย อาหารเพื่อสมทบทุนสร้างบ้านของเขานี่แหละ
อืม อ๋อครับสร้างบ้านให้กับพี่พลอยก่อนทางนู้นนะครับผม นี่ฮะ ดื้อๆหน่อยนะครับ อ่ะก็ต้องช่วงนี้ก็ต้องใส่ปลอกเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าทำไมต้องใส่ปลอกนะ ก็อย่างที่ อ่า
แต่ตอนนี้ก็ต้องป้องกันป้องกันเพื่อฟานเพราะฟานไม่ได้อยู่ก็จะใส่แบบนี้ตลอดครับ
เคยบอกไปก่อนหน้าคลิปนะ กับ พอควานก็จะออกไปพอดีเนาะ
ครับบางทีก็จะไปตัดหญ้าแล้วดิ
ก็มาเจอจังหวะในช่วง
ครับ
พอควานจะออกพอดีเลย
ครับจะออกพอดีว่าจะไปตัดหญ้าให้เขาหน่อย
มาเจอที่ไรก็เห็น <laughs> ใส่ทุกที
ครับ ครับใส่แบบนี้ตลอดครับเพราะว่า
อ่า ถ้าไปควานมาอยู่ก็ต้องใส่ไว้
ขาย ลูกๆหลานๆเยอะครับแถวนี้ครับบางทีก็คนออกคนเข้าเยอะครับ
ลูกหลานเยอะเด็กเล็กเด็กน้อยครับ ต้องป้องกันไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยถามว่าน้อง
ครับป้องกันไว้ดีกว่าครับ
น้องจะอึดอัดหรือเปล่านะครับ ก็ไม่นะครับ ก็ก็ก็ม
ไม่ไม่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็
ี ให้เดินได้นะครับ
อีกชั่วโมงข้างหน้าก็จะถอดแล้วครับ
อ่า อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถอดแล้วนะครับ
จะถอดเนี่ยนู่นยันถึง
ครับ ก็เป็นในช่วงเวลานะครับ
เกือบจะถอด
เป็นเวลาที่ต้องใส่นะครับ เรา เป็นในช่วงเวลาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ไม่ใช่นะครับ ช่วงที่ควานไม่อยู่หรือกำลังจะออกไป นะฮะหาหญ้าหรือว่าไปธุระที่อื่นนะครับ
ไปหาหญ้าหรือว่าจะไปธุรกิจหลายๆอย่างก็จะใส่แบบนี้ตลอดครับ
ก็ต้องผูกไว้อย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็มี เพื่อนบ้านสัญจรเยอะนะ เพื่อนบ้านก็เดินไปเดินมาเยอะเด็กเล็กเด็กน้อยมันเยอะครับ
เพราะว่าเขาจะมา เพื่อนๆเขาจะมาเยี่ยมบ่อยครับบางทีก็ลูกหลานบ้างอะไรบ้าง
ครับ ก็เดี๋ยวจะ เป็นอันตรายกับบุคคล ที่ไม่ใช่ควานเนาะเราปลอดภัยไว้ก่อนแหละนะครับ
ครับ มันก็ต้องระวังไว้ก่อนครับ
อ่าก็ ที่ใส่โซ่ใส่อะไรนะครับ ถ้าเราเคยใส่ ใส่ทองนะฮะ ใส่ทองใส่ข้อมืออะไรนะฮะ ถ้าเราใส่ทุกวันเราก็เกิดการเคยชินนะฮะ
ครับ
เหมือนกับเราใส่
เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใส่
แหวนนะฮะ ใส่แหวนใส่ทองใส่อะไรนี่แหละนะครับ เราก็มีการเคยชินเหมือนกันนะครับ
มามามา
นะฮะ
มาหัวเดี๋ยวขอดูหน่อยมามา
ก็ ให้เขาเดินสะดวก
ครับให้ท่านท่านดูหน่อยถ้า
ได้เหมือนกัน อ่า
เผื่อป้องกันของมันอาจจะไม่ไม่ไม่รู้ครับแล้วเพราะท่านใส่นี่ก็ไม่ไม่ได้ใส่ทับเกินนะครับนี่เพราะว่าจะใส่ให้มันหลวมครับ
นี่ฮะ นี่นี่ ไม่ใช่ใส่คับเกินนะปล่อยให้มันหลวมๆนะครับคือให้
ครับพอเวลาเขาเดินไปเขาก็จะ
ครับ
เขาจะลื่นแบบนี้แหละครับ
ครับมันจะลื่นลื่น อ่า จะลื่น
อันนี้เขาก็จะลื่นเหมือนกันครับ
อ่า จะลื่น
เวลาเขาเดินเร็วเขาก็จะวิ่งเหมือนกันนะ
อ่าก็จะวิ่ง ขนาดใส่แบบนี้ก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะฮะ
<laughs> วิ่งวิ่งเร็วเพราะว่า
ไม่ใช่ว่า
เราไม่ได้ใส่คับจนกว่า
ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่
เดินไม่ได้ครับ
ครับ เราใส่ให้เขาเดินได้เห็นไหมฮะเดินได้แต่
นี่แต่มันลื่น ครับเดินได้เดินเร็ว
ให้เขาเดินช้าลงนะครับ
เดินเร็วครับ
ให้เขาเดินช้าลง
เดินเร็ว
นะครับ เดินได้นะครับ
จะมี
เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
ครับ
นะครับ เดี๋ยวก็ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วครับ
เดี๋ยวควานก็ไปตัดหญ้าอีกแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาถ่ายคลิป
ครับผม
ให้หายคิดถึงกันครับสำหรับท่านที่อยากจะเห็น
ครับ
นะครับเอ่อ น้องพร้อมทรัพย์นะครับ ว่าตอนนี้น้องโตขึ้น เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่แหละฮะ
นี่ก็สามปีบริบูรณ์ครับสามปีกับสองเดือนนะครับ
ล่าสุดสามปี สามปีสองฉลองวันเกิดหรือยังครับ
ฉลองแล้วครับ
ฉลองแล้วฉลองวันเกิดแล้วนะครับ มาฉลองวันเกิดแล้ว
ฉลองวันเกิดแล้ว
ไม่ได้มาถ่ายคลิปฉลองวันเกิดด้วย
ฉลองธรรมดาธรรมดาครับ
นะ ฉลองวันธรรมดาธรรมดาเนาะนึกว่าจะมีแม่ เอฟ ซี มา support
ครับไม่มีเลยครับยังยังครับ
<laughs>
ยังยังไม่มีคนติดตามครับ
ยังมีคนติดตาม support เออเหมือนบางบางเชือกเนาะบางเชือกก็มีแม่เอฟ
ครับ บางเชือกก็เขาเขาเปิดครับเขาเปิดเยอะแล้วครับ
ซี นะโอ้ support มีชุดมีอะไรให้พร้อม
ครับ
<laughs> มีชุดมีอะไรให้พร้อม
ส่วน น้องพร้อมทรัพย์นี่ก็
นะฉลองวันเกิดให้อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับ
เป็นช่องเล็กๆครับคนก็
ช่องเล็กๆเนาะเหมือนกับช่องเรานี่แหละนะครับนะก็ไปเรื่อยๆนะครับ
กำลัง ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อควานแม่ควานนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ นะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะช่อง เอ่อสมชายมาดีเอ็มซีศูนย์โค้ดนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องน้องพร้อมทรัพย์นะครับ ก็ ติดตามได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับเรา นะครับ นี่ฮะ นะเดี๋ยว ช่วงที่น้องปล่อย แบบอิสระนี่จะน่ารักขนาดไหนเวลาปล่อยแล้วไปเล่นโคลนเล่นดินเล่นน้ำนี่โอ้ย
เดี๋ยวรอดูครับประมาณ ไม่เกินอ่าสามสิบนาทีข้างหน้านี่แหละครับเดี๋ยวก็จะจะปล่อยแล้วครับ
นะ อ่า เดี๋ยวจะปล่อยแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยว
ครับผม
มาช่วงจังหวะที่เขาปล่อยในอารมณ์เขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวแล้วติดตามนะครับผม
ครับเดี๋ยวโหลดมามาติดตามดูชมดูเอานะครับ
ครับ ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
ครับผม
ครับคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับนะกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับพบหน่อยครับสวัสดีครับ
อ่าไปไหนอีก